ไม่ติดมือนะคะ แต่ลองหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อไฟฟ้า เอาใหม่ เอาใหม่ งวดนี้จะเอาน้ำเลยข้าวนิดนึง ตามที่เคยทำสมัยก่อน จะเป็นยังไง มาลองดู หลังจากที่เราซาวข้าว เอาพวกแป้งฝุ่นผงอะไรออกแล้วนะ เราก็มาเกลี่ยข้าวให้เสมอเติมน้ำ ให้เลยข้าว นิดเดียว ไม่ถึงครึ่งเซนนะคะ ลองเอาไปหุงดูว่ามันจะสุกพอดีโอเคไหม อันนี้ไม่รู้นะว่าข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ ก็แค่ข้าวเหนียวซื้อมาจากตลาดเฉยๆ มาลองดูว่ามันจะได้กินข้าวเหนียวสวยไหม ดีดแล้วอะ มองลงไปยังเห็นข้าวดิบอยู่เลยอะ ยังไง ยังไง กด Cook Power อีกรอบ <laughs> เรามาสำรวจกันเลยดีกว่า ก่อนที่มันจะสายเกินแก้ มันก็มีความดิบๆอยู่ข้างหน้านะคะ แต่ข้างล่างมันเป็นยังไง โอ้ยแต่ข้างล่างมันสวยมากอะ ข้างล่างคือสุกเลย แต่มีข้างหน้าดิบนิดหน่อย แล้วเราจะแก้ไขยังไง พรมน้ำเหรอ อ่ะ ลองแก้ด้วยวิธีพรมน้ำข้างหน้าก่อนไหม สุกมากขึ้น แต่ก็ยังมีดิบอยู่ เราก็แก้โดย ตัก กลับเอาด้านหน้าลงด้านล่าง แล้วก็อุ่นต่อไป นานพอสมควรแล้ว เรามาดู ไอ้ที่เรากลับหน้ามันลงมันจะเป็นยังไง สรุป สุกทั่วถึงนะคะ สุกทั่วถึงกันเลย หน้าตาเหมือน ข้าวเหนียวนึ่งด้วยหวดเลย สวยเหมือนข้าวเหนียวนึ่งด้วยหวดเลย ไม่แฉะไม่นิ่ม แต่เราก็ขลุกขลักในการ ปรุงอยู่สักหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวปาริดาจะหาวิธีใหม่ให้มัน เรียบร้อย smooth กว่านี้ เราจะมาคิดหาวิธีกัน ได้แล้วเราก็ได้ข้าวเหนียวหุงหน้าตาแบบนี้ รู้สึกเป็นไงคะเพื่อนๆ น่าพอใจเนาะ น่าพอใจ เนี่ยเขาเหมือนข้าวเหนียวนึ่งด้วยหวด มากๆเลย เพียงแต่ว่าตอนหุงอ่ะ เราจะมีขลุกขลักปรับนั่นปรับนี่อยู่ ถือว่าน่าพอใจ น่าพอใจ ร้อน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  ไม่ติดมือนะคะ จับได้ปั้นได้ โอ้ยร้อนร้อน